ก็ไม่เคยมาก็ไอ้นี่อยู่นะบรรยากาศมันไม่สวยหรอกแต่มันก็น่าแบบ
น่าตกปลาตรง
อืม เพราะว่าเขาหาน่าจะตกปลาแหละแถวนี้ไม่น่าจะ
แต่ถ้าเป็นร้านเจ๊ยบเป็นไงอย่างนี้
แม่ก็ไม่เคยมานะ ดูอะคนเยอะวันนี้วันอาทิตย์
เหยียบร้อยสร้อยเสียงเลยนะร้อย สอง เคยมีสิ่งแปลกอะไรเงี้ยบ้าง อ๋อเหรอ
ไม่เคยไปร้านไก่
ไก่ย่าง ไก่ คุณไม่เคยลงทุนเลยอย่างนั้นเหรอ ไม่หมดเลย คือไม่เคย
เต็มเลยอ่ะไม่กลัวเบ็ดปักขา
เออมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยหาดสาธารณะ
สวัสดีครับ
ใช่ไหม
สวัสดีครับคือเมียไม่ให้ใส่สโลงเนี่ยทำไมเก็บซ่อนหมดเลย มีรอบผืนเดียวเนี่ย
เพราะอะไรพี่จริงๆมันใส่สบายนะ สู้เมียไม่ได้แค่นั้นแหละ ไม่เป็นไรเมียสั่งอะไรก็ทำตามแล้วกันแล้วอะไรเนี่ยเยอะแยะเลย นี่บ้านร้านเหรอนี่ไม่ใช่รายการผีนะไม่ใช่
แค่ฟู
เขาแพงแพงกับพาไปกินแต่ในห้างลาคำนางกับมีแต่จงให้อายพักกันมองใด อาย ว่า
นานเท่าไรยัง
นานเท่าไรยัง